ครับอยู่กับผมเก้า Channel ผมวันนี้ผมก็จะมาเล่น อาร์ วี กันนะครับผม นะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่น อาร์ วี กันนะครับผมผมจะเล่น หนึ่งหนึ่งกันอีกแล้วนะครับผมแต่ผมไม่เอาดีกว่าครับทุกคนน่าเบื่อ ทุกคนบอกผมมันน่าเบื่อใช่ปะครับ ก็เลยจัดสามวีสามให้ทุกคนนะครับผมเริ่มเลยครับผม ก็ผมก็จะมาเล่นสามวีสามนะครับผม ครับผมก็ตอนนี้ผมจะเปิดเพลงเข้าไปด้วยนะทุกคน ผมจะเปิดเพลงเข้าไปด้วย ตอนนี้ผมเป็นคนเลือกผมจะเลือกตัวอะไรไม่รู้อุ้ย แทงเล่นแทงดีกว่าครับผม อืมเล่นไฟเตอร์ดูไฟเตอร์ไวเลสเออไวเลส ไวเลสไม่เล่นตา กัดรักกัน เอากินมาม่า เอากินมาม่าเอาเอามาม่าไว้ เอาเกมบอลเข้าไป กินมาม่า ไอ้ซีซ่า มาช่วยกัน มาทุกคนสกัดครับสกัด เข้ามาเลยครับโอ้ฝั่งนี้ เอส คิว สามคนผม เอส คิว สองคนเองหมายความว่าอะไร ผมจะลองไม่สกัดแบบเต็มที่นะ ใครที่อยู่กับผมเขาจะเขาบ้านเดือน ก็จะดีขึ้นนะผมผมก็เล่นผมไม่ค่อยเล่นตัวไหนโหด ตัวนี้โหดอยู่แล้ว ทำไมตัวอื่นจะโหดกว่าทุกคน ยกเว้นตัวนี้ผมค่อยโหด เริ่มเลยดีกว่า ไม่จะโม้อย่าโดนด่าอย่าอย่าโดนด่า แต่จะต้องจบเร็วหน่อย เจอกับเดมอนของผมหน่อยแล้ว เออเอาเลย ฮะ อะไร มาอีกครั้งนะทุกคน เอาตอนนี้ผมก็มาช่วยเพื่อนแล้วทุกคน สวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่ต้องยุ่ง โอ้ โอ้โห สวัสดีสวัสดีครับ สกัดเดมอนอาร์เชอร์ นี่ไง อืม อืม นี่ไง ก็มาที่ขา สกัดผมก็ไปที่หนึ่งเหมือนกันนะ ผมบอกไว้ก่อนสกัดไปที่หนึ่งมันมันไม่ใช่เล่น อะไรอีกอ่ะ ทำไม อือฮึ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามาอยู่แล้วจ้า เซอร์วิส
พิก้าเลือดเหลือนิดเดียว
แต่ก็รอดมาได้ด้วยสกิลเดลมันอาเชอร์เขาเรียกมันอาเชอร์
ตัวอื่นตัวอื่นก็เก่งได้ที่ไม่ใช่ตัวใหม่
ก็อยู่ที่ฝีมือของเขาเล่นไงเออจะมาทุกคน
เฮ้ย
แค่นี้งั้นหรือคำพูดกูสุดแสบเลยนะ ขอตัวที่ทำขอคนนี้ก่อนนะ อืมเอ้ยไปแล้วจ้ามาอยู่แล้วจ้า มีเรือแล้วจ้ามาอยู่ลองอยู่หน่อยแล้วจ้า ชิ เอ้ยโอ้ โอ้ไม่แมน โอ้อะไรจะขนาดนั้นบางทีอ่ะ
อ๋อ
เรียบเลือดด่วน อาจจะวันที่เริ่มเลยวันที่เริ่มเลย โอ้ โอ้โตอย่ากวน เอามาไกลมากมันเอาไม่ถนัด อืมอืม ไอ้ยิงโดนไถโดนไถรัวอย่างเงี้ยก็คุ้ม ย่อ เออไม่ยอมตายไม่ยอมตาย ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้าทุกคนทุกคนสังเกตว่าเพลงมันจะหายใช่ป่ะเพราะผมเป็นเพลงหน่อย อืม ลงรีบด่วนลงรีบด่วนหิวเลือดด่วน สกัดร่างม่วงมาแล้ว เอาไปเลยเพื่อนเอาเป็นแทงครับเป็นแทงให้เรียบร้อยไม่ต้อง
ชอบตลอด
เอาบอกไว้ก่อนว่าเล่นแรงๆฉันชอบ แน่นอนไม่ชอบเลย แบนกับเวเลสร่วมกลุ่มเอามาไปเรื่องก่อน มีแทงมีจะแค่รีกรอบให้แหละมั้งเนี่ย ชอบโบตีตี ชอบโบตีตี อืมอืม เอาละจ้า ถอดแล้ว อืม
มีทาง
โอ้สกัดมัดแดงไฟอยู่ มัดแดงสกัดไปอยู่มาแล้ว โอ้เวเลสเวเลสอย่าเวเลสอย่าโทษทีเวเลส
ฮะ
อะไร
อะไร
ใครเขาพูดละมือทุกคนต้องมีคำอยากขออภัยด้วย เพราะผมเล่นจริงจังอยู่ โอ้ไม่มีเวลาจริงๆที่จะจะได้พูด โอ้จริงจังกับเกมอยู่ก็จะไม่ได้อัดวิดีโอนะจริงๆเดี๋ยวก็ไม่ต้องอัดให้ได้ อัดเพื่อทุกอัดเพื่อทุกคน เพื่อดี
เพื่อตัวเองมากกว่า
ก็ต้องเพื่อคนดูมาเออ
ไม่ เราดู
ไอ้นายก็ดู โอ้ปะนี่ เออใช่ปะ ใช่ปะแล้วนายดูคลิปพี่นายก็บอกด้วยนะ ดูดิ ตูมไปหนึ่งไปหนึ่ง ไอ้สกัดของแรงสกัดสกัดให้มันเด็ก ปับ ตูมตูม เพย์ว่าสปิดเลทูเพย์ คนอื่นเขาเวลอะไรแต่อะไรละแต่เรายังเวลกากอยู่ อืมดีเราต้องเป็นอย่างนี้ เลยไม่บวก อืม นี่เป็นอะไรขนาดนั้น นี่ โอ้ อันนี้กว่าไม่ได้ทำอะไรนะทุกคนก็ใกล้จบคลิปแล้วผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปกันด้วย เราเจอกันใหม่คลิปหน้าผม บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
โยก